สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K แล้วผมกำลังชาร์จ เอ็ม ซี Hammer ผมกำลังจะเช็คดูนะว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมเยอะแค่ไหน แล้วก็บังเอิญว่าเจอรถบรรทุก มาชาร์จที่นี่อ่ะ อันนี้เป็น Volvo เอ่อมันเป็นเอ่อ ผมจำไม่ได้แล้วคิดว่าเป็น สองร้อย หรือว่า สี่ร้อย กิโลวัตต์ hour นะ แล้วก็มันมี ซี ซี เอส port ที่นี่อ่ะเอ่อที่ถังน้ำมันอยู่เมื่อก่อนเขาเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่แพ็คมันจะอยู่สองข้างเลยนะ แล้วก็เขาเอ่อเขาก็สเปคได้ว่าจะเอาแบตเตอรี่ใหญ่แค่ไหน แล้วก็มอเตอร์มี สอง อัน อันนี้จำไม่ได้ว่าสเปคมันเป็นคิดว่าเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นรถไฟฟ้าอะมัน torque มันเยอะอ่ะ แล้วก็ เนี่ยมันมี ซี ซี เอส port แล้วอันนี้แบตเตอรี่แพ็คนั่นเป็น หกร้อย โวลต์นะ มันชาร์จเร็วมากเลย อ่าเนี่ยภายใน สาม นาที เดี๋ยวลองเช็คดูนะ ถ้าเราเอาถ้าถ้ามันผ่าน สาม นาทีนะ เราคูณหกเอ้ยเราคูณ สามสิบ ลองเช็คดู เนี่ยประมาณร้อยประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์นะฮะ สองร้อย กิโลวัตต์ที่จริงอันนี้มันเขาสเปคว่ามันเป็นแค่ ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าที่จริงมันมันมันมีกระแสมากกว่า ร้อยห้าสิบเอ่อ สองอันเขาได้ใส่ว่าสอง สองชาร์จเนี่ย ถ้าถ้ามีคันหนึ่งชาร์จเหมือนอย่างนี้เช่นเป็น หกร้อย โวลต์นะ มันจะชาร์จได้เกิน ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วคันนี้คันนี้มันรับได้เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เลยผมเคยเห็นมาก่อนแล้วและอันนี้นะเป็น Volvo Volvo เอฟ อี Electric เขาสร้างจากรถน้ำมันนั่นแหละแต่เขาก็เปลี่ยนนิดหน่อยให้มันเป็นรถไฟฟ้า แล้วก็มันผมอันนี้มันไม่ได้คันแรกนะ ผมเห็นคันอื่นด้วยเนาะที่ใช้ ที่ใช้ Volvo Electric กับที่ออสโลเนี่ยมีบริษัทอื่นด้วยอ่ะ แล้วคันนี้มันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ tipper truck ที่มันใส่ใส่ทรายใส่อะไรไว้ข้างหลัง แล้วก็ทิปอันนั้นได้อ่ะ เลิศมากเลยเนี่ย ที่เขาใช้แถวนี้อ่ะโอเคมันต้อง <laughs> มันกินที่หน่อย รถคันอื่นชาร์จไม่ได้ แต่ว่า มันไม่เป็นไรเพราะว่า มันมีที่ปะเลอะเลยเรามีที่ชาร์จเนี่ยฝั่งนี้มีที่ชาร์จ ที่โน่นก็มีที่ชาร์จ แล้วก็เขาก็ชาร์จกลางวันตอนมันไม่ค่อยมีรถเยอะ แล้วก็ ตอนนี้ไปไปถึงตรงไหนละ นะจะให้ดูนะว่าแบตเตอรี่ฝั่งนี้มันมีแบตเตอรี่ด้วย ผมได้ถามคนขับแล้วว่าถ่ายได้ไหมเขาบอกว่าถ่ายได้เลยถ่ายเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็มีแบตเตอรี่เนี่ย แล้วก็ โอเค <laughs> จะมันใหญ่หน่อย เนี่ย
Jeg kan ikke garantere at jeg får holdt på noen plass, fordi det kommer jo folk hit med biler.
แล้วก็โอเคเอ่อ เดี๋ยวเช็คดูเดี๋ยวเราต้องเช็คว่าของเราโอเค ผมกำลังชาร์จอยู่เนี่ย เลิศไหมอ่ะ เนี่ยเมือง Thai น่าจะเริ่มใช้นะ Volvo Electric Truck ผมไม่เคยหันผมเคยติดต่อบริษัทหนึ่งนะนะที่มีรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกว่า เขาจะให้ เขาจะให้เราไปด้วยวันหนึ่งไปทำงานอะไร
Du filmer litt på innsida òg, eller?
โอเคเนี่ยเขาให้ดูว่ามันเป็นยังไง เอ่อมันมีอันนี้อ่ะมิเตอร์ถ้าเราใช้พลังมันก็เร่งหรือว่าเรา regen แล้วก็จริงๆอันนี้มันก็เป็นมาจาก Volvo และ Volvo sånn Volvo det er gjenbruk av Volvo, ja.
Det er vanlig, det er liksom moderne retro,
Ja.
kan man si.
<laughs> โอเคมันเป็นของ Volvo เนี่ยแล้วก็ เอ่อ นี่ก็มี vibrator
Hæ?
<laughs> det er vibrator her.
Ja, nei, den er ikke, har ikke vibrator. <laughs> Det er i setet, det.
<laughs> โอเคอ๋อ
Det er på setet.
โอเคมันเป็นของของเบาะมันเป็น vibrator ของเบาะ <laughs> โอเคเนี่ยมันก็ดูเหมือน Volvo ธรรมดาน่ะผมไม่เคยเข้าไปใน Volvo นะเป็นยังไง เอ่ออันนี้มันไม่มีที่นอนมันเป็นสำหรับขับในเมืองอะนะก็ ฮะเลิศมากโอเค ดีมาก เอ่อคงจะเป็นแค่นี้นะเอ่อเดี๋ยวผมจะทำ episode อื่นนะเกี่ยวกับมันมีอีกบริษัทหนึ่งที่มีอันนี้ก็ เอ่อขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ไปกันใหม่สวัสดีครับ โอเคผมยังไม่จบนะอ่า เมื่อกี้นี่มันมีรถบรรทุกมาอีกคันหนึ่ง เนี่ย ตอนนี้นะมีรถบรรทุกสี่คันแล้วรถบรรทุกไฟฟ้ามีคันหนึ่งเขากำลังชาร์จ แล้วก็อันนี้ก็ <laughs> ชาร์จตอนนี้มันเป็นมันเป็นเอ่อสี่คันนะนะมาชาร์จอันนี้เขากำลังจะเข้าเอ่อ ไม่รู้เข้าไม่ได้หรือว่าเออเขาเพิ่งจะถอดปลั๊กมันเนี่ยมันแคบไปปัญหามันแคบไปอ่ะมีรถบรรทุกไฟฟ้าตั้งสี่คันเลยอ่ะอันนี้เป็นบริษัท เอ่อ เอ็น ซี ซี เนี่ยหลายบริษัทนะใช้รถไฟฟ้า <laughs> เอ็น ซี ซี แล้วก็มี Tom Williamson แล้วก็มี พี เอ Entrepreneur <laughs> สี่คันเลยเลิศมากเลย ผมว่า Circle K เขาต้องขยายที่เขาน่าจะทำเขาน่าจะเอาปั๊มอันนี้ออกไปสักสองสามอันเนี่ยมันไม่คนมันไม่ใช้กันเยอะหรอก เอาปั๊มนี้ออกไป แล้วก็จะได้มีที่ ที่ชาร์จเนี่ยตอนนี้คันนี้เขาเข้าไม่ได้เพราะมันแคบไปแล้วว่าอีกคันหนึ่งเขาก็กำลังจะออกแล้วว่ะ แบบโห <laughs> ผมไม่เคยเห็นผมไม่รู้นะว่าเขาใช้ Volvo รถบรรทุก Volvo เยอะขนาดนี้อ่ะที่นี่อ่ะ ฮะสี่คันเลยอ่ะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปที่ไหนเนี่ย <laughs> แต่ว่าโอเค ก็ ผมไม่เคยเห็นนะนะคุณเคยเห็นไหมอ่ะ <laughs> เลิศมากเลย